วันนี้นายพลากร สุวรรณรัฐ องคมนตรี ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช พร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งได้น้อมนำพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาดำเนินงาน ในการให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเป็นฐานที่แข็งแรง เป็นที่พึ่งด้านสุขภาพแก่ประชาชนในพื้นที่ ปัจจุบันพัฒนาเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่ 160 เตียง และเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย รับส่งต่อผู้ป่วยสาขาหลักจากอำเภอใกล้เคียง ให้เข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่มีคุณภาพ ลดค่าใช้จ่ายการเดินทาง มีการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพโดยแพทย์เฉพาะทางให้กับโรงพยาบาลลูกข่ายได้แก่ อำเภอเขาวง อำเภอห้วยผึ้ง อำเภอนาคู ในการเพิ่มประสิทธิภาพการส่งต่อและการประเมินความเสี่ยงทารกในครรภ์ นอกจากนี้ได้ร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและคนในชุมชน จัดทำโครงการครัวเรือนต้นแบบสุขภาพดี นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางการดำรงชีวิต และสร้างสิ่งแวดล้อมน่าอยู่ โดยคัดแยกขยะก่อนทิ้ง และนำขยะอินทรีย์ไปทำปุ๋ยใช้ในการปลูกผักสวนครัว ลดการใช้สารเคมี ปัจจุบันมีสมาชิก 1,284 หลังคาเรือน กำจัดขยะอินทรีย์ได้ 3-67 กิโลกรัมต่อครัวเรือน